เชื่อไหมว่า Autovilla ของเรามีรถมือสองที่โฉมชนป้ายแดงราคาต่างกันเป็นแสน ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูค่ะ เริ่มกันที่คันนี้เลยค่ะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาป้ายแดง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ Autovilla ของเราขาย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาต่างกันตั้ง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แถมคันนี้ผ่อนสบายๆ เก้าพัน กว่าบาทค่ะ หรือจะเป็นรถครอบครัวคันนี้เลยค่ะกับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V Leader ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านหกแสน บาท คันนี้ราคาต่างกันตั้ง สามแสน กว่าบาทค่ะ Autovilla ของเราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆ สองหมื่น กว่าบาทเองค่ะ ต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ Ford Ranger Raptor สามจุดศูนย์ วี หก EcoBoost โฟร์ Wheel ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ลดจุกๆกันไปเลยค่ะคุณพี่ ห้าแสน กว่าบาท เพราะ Autovilla ของเราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือน สองหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เชื่อหรือยังคะว่า Autovilla ของเราเป็นเต็นท์รถมือสองที่โฉมชนป้ายแดงราคาถูกๆขนาดนี้ ถูกใจคุณพี่ไหมคะ แถม Autovilla ของเรามีการรับประกันเครื่องเกียร์ by Fixman ดูแล สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล ยังไม่หมดนะคะ Autovilla ของเรามีการเติมน้ำมันเต็มถังให้ลูกค้าแถมกล้องติดหน้ารถให้ด้วยโทรมาที่เบอร์ด้านล่างหรือจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ